แต่หมูกรอบมาเป็นส่วนผสมแล้วอะแปลว่าเราไปซื้อหมูกรอบได้ปะ
ผู้หญิงที่ทำหมูกรอบได้อ่ะยิ่งกว่าแบบเป็นคนสำคัญของโลกอีกนะ
เราเป็นคนไม่สำคัญบ้างก็ได้จริงๆแล้ว โอ้ยอุ้ยมันเอาไม่เข้าเลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับครัวขากขากในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ No Delivery Challenge ในครัวขากขากของดิฉันวันนี้ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ทีมงานส่งคำท้ามาว่าให้ทำเมนู เมนูอะไรนะอ่ะพูดเลยไหนๆแล้วอ่ะพูดค่ะ
ตรุษจีนปีนี้ท้าพีชชี่ทำอาหารตามสั่งค่ะ เราจะใช้เครื่องมือสุ่มเป็น ซี เอ็ม ซี เพราะตรุษจีนเดียวที่เข้าพวกของเราก็คือ ซี เอ็ม ซี ที่เรามีนั่นแหละค่ะ
พยายามจะทำคอนเทนต์ที่ตามกระแส seasonal บ้าง อันนี้เป็น ซี เอ็ม ซี ที่ส่งมาให้พีตั้งแต่ปีที่แล้วหรือแล้วแล้วสักอย่างหนึ่งหาเรื่องอยากใช้อีกแหละ ดูออกเลย เมนูอาหารตามสั่งของไทย
ใช่
แล้วตามสั่งของฉันกับตามสั่งของเธอเหมือนกันเหรอ
ก็ตามสั่งอ่ะก็เธอเดินไปร้านไหนแล้วสั่งเข้าอะไรได้เธอก็นั่นแหละตามสั่งอย่างนั้นเลย
เฉลย ราดหน้าหมี่กรอบฮ่องเต้ ตามสั่งแบบใดใน ห้า วันข้างหน้านี้มาดูกันว่าเราจะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ได้เมนูตามสั่งอะไรบ้าง แล้วเราจะทำเมนูตามสั่งเหล่านั้นที่ลอนดอนได้จริงเหรอวะ อ่ะมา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 
เลย เลย
โอเค ยากสุดไม่ใช่การทำอาหาร แต่คือการเขย่า ซี เอ็ม ซี อีกละจำได้ละ อี ซี เอ็ม ซี เนี้ย
ได้
ฉันเห็นแล้วอันที่ร่วงลงไปอันสุดท้ายคือเบอร์สิบเก้าครับผม
ไปเซียมซีที่สิบเก้ากะเพราข้าวคลุก
ฮะอันนี้คือเมนูตามสั่งเหรอใครสั่ง
เราข้าว อืม
ฮ่าไปเดี๋ยวออกไปช้อปปิ้งซื้อของสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวมาทำเมนูแรกกันค่ะ เมนูแรกถือว่าไม่ยากถือว่าเป็นมิตรต่อจิตใจฉันนิดนึงนะคะ คือพี่ดาทำข้าวแล้วราดกะเพรามาหลายรอบมาก ไม่เคย cross my mind มาก่อนว่าเราทำมันเป็นข้าวคลุกเลยได้ด้วยอะ basil เบใจ แปดสิบเพนทีนี้ในส่วนของโปรตีนอะเราอาจจะต้องใช้โปรตีนเนี้ยในวันถัดๆไปด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเลือกที่แบบดู versatile แล้วไปได้หลายเมนูกะเพรานกพิราบอาจจะต้องรอไปก่อนก็ดูเวอร์ไปคิดว่าก็เป็นเนื้อหมู เอาหมูสับไปแล้วกัน ถ้าเมนูอื่นเราก็ค่อย adapt ตามความหมูสับของเรา British Pork Lean Mince ห้าเปอร์เซ็นต์ fat เรายังต้องเลือกอันที่แบบราคาถูกปะเลือกสิ ถึงเราจะไม่ได้อยู่ใน budget challenge แต่เราแบบเป็นความแม่บ้าน หมูแบบมาเป็นแผ่นพร้อมหนังน่ากลัวมาก อันนี้คือที่เขาเอาไปทำหมูกรอบกันบ้างทุกคน คอมเมนต์บอกทีอยากรู้อ่ะสองปอนด์เก้าสิบห้า หมูสับ แปดเปอร์เซ็นต์ fat คือยิ่ง lean ยิ่งถูกเหรอภาษีไขมัน แต่มันเลิศนะพิดว่าอีโปรเจกต์เนี้ยมันดีพิชชอบทำ in no delivery challenge แล้วก็ challenge ทำอาหารติดกันมากเป็น resolution ของทุกปีว่าจะทำกับข้าวมากขึ้นจะออกนอกบ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เนี้ยแหละ เริ่มเลยตรงนี้ ถึงบ้านเร็วทุกคนถือว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ทำอีกะเพราแล้วเอาข้าวลงไปผัดด้วยนะคะ คิดว่าพีชจะ follow สูตรที่ทีมงานให้มาเลยแบบชั่งตวงวัดตามเขา เม็ดนี้เดี๋ยวเราแยกเขาเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นน้ำปลาพริกเอาไว้กินข้างๆ ทุกคนเรียกน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลากัน ปัญหาโลกแตกน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลา ทีมพริกน้ำปลาทีมน้ำปลาพริกเริ่มเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้วยหนึ่งคือขนาดไหน ต้องชั่งตวงวัดเหรอ นี่ไง ความชั่งตวงวัดหนึ่งในสี่ถ้วยเหรอ one fourth ร้อยสี่สิบกรัม เขามีหน่วยที่เป็น cup อยู่นะ ท้อเหนื่อยกับการทำตามสูตรแล้วอะพอดูแล้วแบบครึ่ง cup คือแบบหมูแค่นี้เองเลยไม่ ฉันจะใช้ใจให้เรื่องสูตรเป็นเรื่องของซอสค่ะ จบจบ <coughs> ถูกต้อง ถ้าเริ่มไอแปลว่าใช่ สัดส่วนเราจะใช้ใจเอา แกล้งแกล้งว่าเป็นแบบครึ่งหนึ่งสาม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  หมูตอนนี้ก็คือเป็นหลอด เทคนิคที่จะทำให้เขาไม่เป็นหลอดอะต้องเอาส้อมยีก่อนที่จะโยนสิ่งนี้ลงไป แต่ว่าไม่ทันแล้วล่ะ ใช้ใจเอา น้ำปลาอีกหนึ่งถึงสอง ใส่แบบแกล้งๆรวมที่สเปลชด้วยก็ประมาณสามหนึ่งช้อนชาประมาณนี้ เอ๊ะเอ๊ะ ทุกอย่างคือพอใส่ใบกะเพราก็คือดูเหมือนผัดกะเพราขึ้นมาเลยอะ เฮ้ย เพลิน ทอดไข่ดาวแล้วโปะอีกทีหนึ่งดีกว่าแถมแถมไข่ดาวป้าร้านนี้ค่ะแถมไข่ดาวค่ะน้ำปลาพริกไม่ต้องคิดเลยค่ะตอนนี้เผ็ดและเค็มโดดนำลิ่วเกิดมาไม่เคยกินเมนูนี้เลยนะคะครั้งแรกครับผม อร่อยนะ อร่อยงงๆทานด้วยกันไหมคะกะเพราฉ่ำๆไข่เยิ้มๆหน่อย อืมไข่ดาวคุณเลิศเนี่ยแล้วจังหวะที่แบบน้ำไข่แดงมันแบบ runny ลงมาในกะเพราเรามันคือแบบ รูปก็เหมือนใน ref อยู่นะเราเน้นทำจาก visual อยู่แล้วเราไม่เน้นเราเราเน้น ยู ไอ ไม่เน้น ยู เอ็กซ์ เสมอมาอันนี้อาจจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบหลังจากนี้ทำบ่อยขึ้นก็ได้นะตอนแรกคิดว่ามันจะคนละ feel กับข้าวราดกะเพราได้ยังไงแต่พอกินแล้วมันก็ได้ feel แตกต่างอยู่ทุกคนสรุปว่าเมนูข้าวกะเพราคลุกไข่เฮ้ยเปลี่ยนชื่อเมนูทุกรอบที่พูดอะไรวะกะเพราคลุกข้าวกะเพราข้าวคลุกที่ลอนดอนในราคานี้หมูเหลือกะเพราเหลือแต่โดยสรุปก็คือเราซื้อไปเท่านี้จ้ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันพรุ่งนี้เป็นเมนูอะไรครับมาค่ะทุกคน day สองนะจ๊ะ
ขอให้ได้เมนูง่ายๆที่ใช้หมูสับด้วยเถิด
เงอะ เงอะ รอบนี้ถ้ายังไม่ได้อีกพี่จะเอามือหยิบขึ้นมาไม้สั้นไม้ยาวแล้ว โอเคฉันถือว่าอันนี้ร่วงลงมาก่อนอันแรกนะคะวันนี้ได้เบอร์สิบสามจ้า
เมื่อวานเป็นไงอร่อยไหม
ค่อนข้างอร่อยอย่างน่าประหลาดใจวันนี้ดิฉันได้เบอร์สิบสาม
ผัดคะน้าหมูกรอบ
โอ้ ฮะโหเพราะว่าในตู้เย็นอะเรามี kale อยู่ใช้แทนคะน้าได้เวอร์แล้วเป็น kale แบบมาทั้งใบแต่ชะงักตรงหมูกรอบอันนี้ตั้งใจท้าทายอำนาจ air fryer หรอ
อุ้ยเขามี air fryer แล้วเต็ง
แต่หมูกรอบมาเป็นส่วนผสมแล้วอะแปลว่าเราไปซื้อหมูกรอบได้ปะ
พีชี่ถ้าพีชี่หัดทำตอนเนี้ยพีชี่ก็จะทำเป็นทั้งชีวิตเลยนะเว้ยผู้หญิงที่ทำหมูกรอบได้อ่ะยิ่งกว่าแบบเป็นคนสำคัญของโลกอีกนะ
เราเป็นคนไม่สำคัญบ้างก็ได้จริงๆแล้ว <laughs> เราโอเค คะน้าหมูกรอบนะลอนดอนเมนูวันที่สองของเราจะรอดหรือร่วงไปดูกันจ้ะ ซุปเปอร์เอเชียที่รักของเราหากคุณคิดว่าหมูกรอบแค่เอาหมูโยนเข้า air fryer แล้วจบแบบดิฉันคือผิด Hi, um, could I get a pork belly three hundred gram? Thank you very much. สองปอนด์เจ็ดสิบสี่นี่จ้าหมูกรอบแบบที่กรอบแล้วเอาไปเผื่อว่าอันที่เราทอดมันจะไม่รอดทุกคนหมูกรอบสุกก็คือหกปอนด์แปดสิบห้า อุ้ยแพงมากเลยอยู่นะเดี๋ยวรู้เลยว่าในความทำยากของเขาว่ามันคุ้มราคานี้หรือเปล่านะคะคือจริงหนึ่งในจุดประสงค์ที่ซื้อ e air fryer มาก็เพราะว่าอยากทำหมูกรอบแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเป็น challenge แล้วก็ภาพในหัวตอนจินตนาการว่าใช้มันทำหมูกรอบยังไงก็คือแค่ว่ามีหมูดิบ ที่โยนลงไปทั้งก้อนเลยแต่ว่าก็เรื่องจริงก็คือ ต้องแช่ต้องนี่ต้องนั่นต้องโน่นงงไปหมดก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ มีมาร์กมีอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะมันนี่มันนี่นี่มันนี่ อุ้ยมันเอาไม่เข้าเลยอ่ะมีหน้าละในคลิปทุกคนใช้ปังตอ หนังหมูหรือไวเบรเนียม โอ้ยหรือกรรไกรจะเป็นสิ่งนั้น มึงคือแบบคนอื่นเขาใช้มีดอะไรกันนะสี่ร้อยปีผ่านไป เฮ้ย It works ทุกคนมันหั่นเข้าแล้วเว้ย เฮ้ย นอกจากจะเป็นหมูกรอบครั้งแรกในชีวิตก็เป็นการลับมีดครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันตั้งแต่ซื้อที่ลับมีดมาเพิ่งเคยลับมีดเป็นครั้งแรกว่ะ เป็นสิ่งนี้ พี่ๆทุกคนที่แบบเหมือนทำอาหารเก่งเขาก็มักจะพูดว่าแบบการเข้าครัวทำอาหารใดๆก็คือเริ่มต้นที่มีดต้องคม ให้ marinate เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูแบบคว่ำหนังลง ความพีคคืออะไรรู้ป่ะในทันทีเหมือนรู้ใจก็คือดิฉันน่ะเพิ่งไปสั่ง tongs มาทุกคนอันนี้เขาเรียกว่า tongs นะคะ คือที่คีบเว้ย เราจะพยายามบิดมุมให้เปลือกน้องหมูลงไปอยู่ในน้ำส้มสายชูให้ได้มากที่สุด แช่น้องคนนี้เอาไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาเริ่มหั่นผักกันจ้ะ เป็นครั้งแรกที่ทำกับข้าวโดยหั่นพริกแนวนี้
Twenty minutes later.
เอาน้องหมูออกมาทาเกลือให้ทั่ว ลูกค้ากระดาษซับ kitchen roll kitchen paper อะไรเข้าได้เลยนะคะ จังหวะนี้ใช้บ่อยใช้ถี่เกิน โอ้มันเปียกสนั่นอยู่นะ แล้วถ้ามันแห้งแล้วเกลือมันจะติดอะไรวะ ไม่ get อะหรือก็แปะๆไป แล้วก็สวดมนต์เอาเขาดูสละยานอะฉันจะไม่ยอมเสียเม็ดเกลือของฉันไป การต่อสู้ของพีชชี่ versus น้องหนังหมู อันนี้มันจะเป็นเกลือแบบ feel Himalayan อะไรเงี้ยทุกคนมันจะเป็นเกลือที่เพิ่มมิติ เฉยๆ มิติความเค็มแบบอื่นๆ แต่ว่ามันไม่ได้เค็มมากขนาดนั้นนะ เบิกตัวพี่สตีเฟนนะคะเซียน air fryer ท่านหนึ่งในการ set up air fry like that and then
Fifteen minutes later.
แมตช์แรกเหมือนเป็นแค่แมตช์ที่แบบเออทำให้ตัวเนื้อเขาดูสุกขึ้นนิดหน่อย แมตช์ต่อไปก็คือในส่วนของการต้องกลับด้านน้องหมู ฮึบก็งัดเขาเข้าไป มาลุ้นกัน สิบห้า นาทีผ่านไปตอนนี้ที่บ้านกลิ่นไม่เหมือนมีหมูทอดกลิ่นเหมือนมีเบเกอรี่บางอย่าง อย่างน่าประหลาดใจมาก นี่ดิฉันใส่หมูลงไปจริงหรือเปล่า เราจะเอาเขาออกมาแล้วเราจะกลับเขารอบสุดท้ายกันทุกคน ว้าว แล้วฝั่งนี้ชีก็เริ่มฟูแตกอยู่ พี่ได้นึกขึ้นได้ว่าจริงๆอ่ะน้องในทีมชีก็บอกว่าเทคนิคก็คือเอาส้อมจิ้มจิ้มตรงนี้ให้มันฟูแตกนิดนึงเราจิ้มตอนนี้ทันปะวะ จิ้มเลยตอนนี้ จึกจิ้มเข้าไป หุยหุยหุยอย่าหลุด อย่าหลุดออกมานะลูก แมตช์สุดท้ายทุกคน สองร้อย องศา สิบห้า นาทีสุดท้าย เดี๋ยวรู้เลย เป็นเมนูที่ทั้งวัน คือจริงๆ ถ้าทำแบบ back to back ต่อกันนะจริงๆ อีหมูนี่ก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งในการเข้าไปเนาะ
Fifteen minutes later.
ทุกคนและอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้จากกลิ่นเบเกอรี่ก่อนหน้านี้ตอนนี้คือเริ่มเป็นกลิ่นหมูกรอบแล้วจริงๆพึบ เกินไป มากหมูกรอบแรกในชีวิต เอาจริงแมตช์เนี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดปุ๊บคือจบเลยนะแก ต้องมีซีนได้ close up ให้พี่ๆดู สัมผัสความกรอบ ความกรอบกรอบ อือหือยังไงอุ้ยแล้วข้างในคือมีความจูซี่สุดๆ แต่ข้างนอกก็คือกรอบกรอบ ขออนุญาตชิมนะคะ อร่อยเลยเลยน้องคนนี้คือไม่กล้าแกะออกมาเอามากินเทียบเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบยังไงก็แพ้ขอโทษนะคะ เม็ดมันเวอร์ยังไงก็แพ้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราหาทำมากพอทุกคน หมูกรอบแรกในชีวิตฉัน เอาไปให้สตีเฟนชิมก่อน
Try all of it.
นี่ หืม
It's good.
Yeah
Mm. Not the crunchy bit like.
โอ้แล้วหนังหมูคือแบบ เดี๋ยวจังหวะผัดคะน้าพิดขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าหิวแล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบครัวเจ๊พีชจ้าเนี่ยสามีจามแปลว่าของแท้ครัวไทยของแท้แน่นอนทุกคนความเลิศของสิ่งนี้มันต้องยังไงก่อน Doesn't it look like a proper food though? Properly from like a restaurant. I cooked that from like raw pork. อือหือ เสียงหมูกรอบ อร่อยน่าอีทสุดๆอีหมูกรอบคือต้องใช้พลังใจสูงมากถ้าเกิดว่าวันไหนพี่จะทำเมนูนี้อีกอะแต่ว่าแบบมันสุดยอดไปเลยทุกคน Try that. Would you marry me again? วันที่สองยังพีคขนาดนี้พรุ่งนี้ ซี เอ็ม ซี จะเสี่ยงทายให้ดิฉันเจอเมนูอะไรไปดูกันค่ะ Hello <coughs> โอ้เสียงเฮิมมันเพิ่งผ่านไปแค่สองวันเองหรอทำไมมันถึง <laughs> ฮะมาดู ซี เอ็ม ซี ของวันที่สามกันว่าดิฉันจะ เมนูของวันนี้คือ ว้ายว้ายอันนี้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 วันนี้ได้เมนูเบอร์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 หนึ่งจ้า และวันนี้ ซี เอ็ม ซี ที่ดิฉันได้คือเบอร์หนึ่งค่ะพวกคุณ
อุ๊ย
ผัดเผ็ดแมว
เมนูที่เธอได้คือ
คือ
ข้าวผัดแหนม
ฮะกุ๊กไก่ เธอเคยกินเมนูนี้ที่ร้านตามสั่งหรือไม่
เคยอ่ะ เอ้ยเก่งมากกุ๊กไก่
สมมติว่าถ้าพีทไปพยายามตามหาแหนมแล้วพีทหาไม่เจอ
อนุญาตให้ใช้โชริโซ
อ่าเป็นแบบเคียวมีทอื่นๆเป็นแหนมฝรั่งเอยใดไป
ใช่
หรอเมนูร้านตามสั่งจริงๆหรอมันแอบเหลี่ยมฉันป้าเอาดีๆลองโทรหาพี่จอร์ดได้ปะพี่จอร์ดครับผมมีคำถามแบบเร็วๆไวๆผมไว้ใจพี่เรื่องอาหารมากข้าวผัดแหนมเป็นเมนูร้านอาหารตามสั่งจริงๆหรอ
ว่าไงวะ ครับ อาหารตามสั่งใช่ไหมไม่ใช่ร้านข้าวแกงใช่ไหม
ร้านอาหารตามสั่งใช่ร้านอาหารตามสั่ง
มันไม่เหมือนกัน ตามสั่งสั่งได้แต่อาจจะไม่ได้ทุกร้านอ่ะ
อ่าโอเคมีความสงสัยเฉยๆอยู่บ้าน
อืม อยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณนะคะ Take care นะพี่จอร์ด
ได้เลยว่ากัน
Love you bye bye
เช่นกัน
ตามสั่งจริงด้วยเอาล่ะทุกคน <laughs> มันหาง่ายไหมหรอ มันก็มีร้านที่ขายเนาะ พวกแบบร้านเอเชียร้านไทย ถ้าแบบ partner กับคนไทยเยอะๆ เขาก็จะมีแหนมที่เป็นแบบ frozen มา ยี่ห้อเดียวกับที่ไทยเลยแบบซอขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย แต่จะเป็นแบบ frozen แล้วก็มีแบบพี่ๆ แม่ๆ ป้าๆ คนไทยที่เขาอยู่ที่เนี้ย บางทีเขาก็ทำแหนมกินเอง แบบทำกินเองอะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราจะทำแหนมมันจะยากไป <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองเดินไปดูที่ซูเปอร์เอเชียที่ใกล้บ้านพีที่สุด ร้านนางก็คือใหญ่อยู่ แต่ว่าเนี่ยของเกาหลีคือสนั่น แน่นฟลอร์หอยังยังไปไม่ถึงที่หมายเราจำไม่ได้แล้วนะว่ามาซื้ออะไรตอนเนี้ย แต่ว่าทำไมมันเก๋จังรสนี้ไม่เคยเห็นอะยังไม่กล้าซื้ออะเอาว่าถ้าใครเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกหน่อย ถ้าอร่อยเดี๋ยวมาตำเนี่ยถ้ามีมันก็น่าจะอยู่แถวๆทรงนี้ถ้าพี่คิดนะไส้เป็ดเอาไปทำหม่าล่ายังมีเลย อันนี้ชีก็หน้าตาดูแหนมอยู่ <laughs> คือแหนมมันดูเป็นความไทยมากอะเป็นเมนูแบบ so ไทยไทยแล้วแบบเนี้ยไม่ไม่มีเลยอะไทยไม่ใช่ลูกป้าหรอ distract ทุกอย่างน่ากินไปหมด แต่ก็ไม่มีสิ่งที่เราจะมาเอาแต่คือความไทยน้อยมากอะซูเปอร์เนี้ย มีไปจนถึงถังหูลู่ match ที่ใกล้เคียงสุดก็คือหมูยอว่ะทุกคน แต่แหนมไม่มี ในเมื่อซูเปอร์เอเชียก็ช่วยเราไม่ได้เรามาจบที่ เอ็ม แอนด์ เอส ที่เก่าที่เดิมนะครับ กระเทียมสอง clove เก้าสิบ เพนทุกคน แล้วเดินผ่านส้มก็ซื้อส้มกลับบ้านซะหน่อยก็คือไม่เกี่ยวอะไรเลย แปดสิบห้า เพนนะจ๊ะกำนี้ section แหนม upscale มาเป็นโซมาโล chorizo เป็นลำอันนี้ไปเลยอย่างเงี้ยหรอ หรือเราเอาแบบเขาหั่นมาแล้วคิดว่ามันก็คือแหนมฝรั่งแหละทุกคนมันก็คือการที่เอาเนื้อใดๆก็ตามไปบดทำเป็นลำแล้วก็แบบหมักเกลือหมักนี่หมักนั่นแล้วก็ให้เขาสุกสามปอนด์ยี่สิบพิดขอไปซื้อไข่หนึ่งจึกเพราะว่าเหมือนที่บ้านจะไข่หมดนะ Clarence Court สามปอนด์เก้าสิบนะคะอู้แต่ชีสน่ากินมากชีสมาเป็นเซตน่ากินมากแล้วเขาจัดมาเป็นเซตเยอะมากเฮ้ยทำไงอะเท่าไหร่วะอุ้ยเจ็ดปอนด์เลยเหรอแต่เขาก็คัดมาแบบทุกอย่างอย่างละจึกสองจึกไม่ ไม่ อยู่ๆคุณเขาก็ยึดครัวแล้วก็ทำเมนูที่น่ากินสุดๆทำสเต็กเนื้อคือดูฉ่ำมาก ส่วนฉันก็คือต้องมาต่อสู้กับความข้าวผัดแหนมทางนี้นะคะ เราไม่ยอมแพ้หรอกนะ ทีมแหนมก็ chorizo เนี่ยโชคดีที่เราก็คือซื้อมาแบบที่เขาหั่นมาแล้วเนาะเพราะว่าเนี่ยลองคิดคิดดูว่าถ้าซื้อมาแบบเป็นลำๆอ่ะทุกคนมันจะต้องใช้ไม่หมดแล้วใช้ไม่หมดแล้วเกิดอะไรขึ้นใช้ไม่หมดแล้วฉันก็ต้องกิน แล้วฉันก็จะอ้วนพีชี่กับ chorizo อยู่ในเฟรมเดียวกันไม่ได้ คือพีชจะกินไม่พักกินไม่หยุด สมัยก่อนตอนที่มาเรียนอังกฤษใหม่ๆอ่ะ คือพีชซื้อ chorizo เป็นลำอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็นั่งกินเล่นอ่ะ รู้ตัวอีกทีหน้าคือ bloat มาก ใช้คำว่า bloat หน้าบวมโซเดียมอ่ะ เพราะมันเค็มมาก อยากหั่นแบบชึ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 บได้เหมือนเชฟอ่ะ พยายามบอกตัวเองว่า I know how I make my fried rice พยายามไม่เครียดนะทุกคน chorizo น้ำมันที่ออกมาจาก chorizo ก็คือ อย่าห่วงว่าจะไม่เพียงพอ ฉันต้องให้โอกาสไข่ได้ได้เซ็ตตัวนิดหนึ่งป่ะอ่ะปล่อยปล่อยทำใจนิ่งๆทำใจร่มๆรอให้เป็นอ่ะลองรอรอเฉยๆจะอยู่นิ่งๆอืม รอ รอพอละ คิดว่าได้ <laughs> อ่ะใส่ผักเลยดีกว่าทำยังไงให้ผักสลดเดี๋ยวอีผักสัตว์ ยังอีก สองพันยี่สิบสี่ แล้วยังไม่เลิกด่าผักให้สลด เฮ้ยน่ากินอยู่ สีคือดูเลิศนะผักก็ดูแบบอยู่ในปริมาตรปริมาณที่ดูกำลังโอเค อืมร้อนขอเติมซีอิ๊วนิดนึงไม่เยอะมาก ไม่ไม่เยอะมากนิดนึงแกล้งๆน้ำตาลอีกหน่อยเกลือที่ไม่ได้เค็มขนาดนั้นและก็ พริกไทย นี่แหละต้องปรุงเยอะเดี๋ยวพริกน้ำปลารับจบเองไปเพลทเลยเลิศข้าวผัดแหนมจ้าตึ๊ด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 ข้าวผัดที่หน้าตาแบบข้าวผัดข้าวผัดดูเป็นรสชาติที่แบบถ้าเติมมะนาวเข้าไปมันจะต้องแบบจี๊ดจ๊าดต้องกลมกล่อมพอดีความเปรี้ยวความเค็มความนัวอืมอืมอืมทานด้วยกันไหมคะ ยังไงก็เลิศตอนนี้ดูเป็นเมนูที่ทำง่ายด้วยอะหมายถึงสำหรับพีชหรือว่าใครที่อยู่ต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับนิดปรับหน่อยก็ได้เป็นอีกรสนึงเลยอะมหัศจรรย์อาหารตามสั่งโอ้ย ที่สุดอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าพรุ่งนี้จะได้ ซี เอ็ม ซี เมนูอะไรครับผมมาจ้าขอให้ได้เมนูที่ใช้หมูสับด้วยเถอะจะได้ใช้อีหมูสับจากวันแรกให้หมด ขอเทคนิคการเขย่า ซี เอ็ม ซี หรือใครบอกฉันทีว่า ซี เอ็ม ซี เนี้ยมันเขย่ายากกว่ายี่ห้ออื่นฉันรู้สึกเสีย self-esteem ทุกเช้าเพราะอีอี ซี เอ็ม ซี เนี่ย เบอร์แปดครับผม ซี เอ็ม ซี ใบที่แปดฮะ หรอลาบหมูก็เป็นเมนูร้านตามสั่งหรอเมนูร้านอาหารอีสานมากคือร้านอาหารทั่วไปเขาก็ทำลาบหมูหรอ อุ้ยลาบหมูแปลว่าหมูหมูอะไรหมูหมู หมูสับ หมูสับได้ใช้แล้ว เดี๋ยวนะต้องมีตับหมูด้วยเหรอลาบหมูทั่วไปเขาใส่ตับหมูกันด้วยเหรอคะบ้า ใส่ตับหมูเขาก็เรียกตับหวานเปล่า นี่เลยที่ที่ฉันต้องการมิ้นท์ค่ะมีใครเป็นไหมเวลามาเดินซูเปอร์เราจะไม่หยิบของชิ้นที่อยู่บนสุดหรือหน้าสุดอะโดยมีความเชื่อว่าของที่อยู่หลังๆอะอาจจะเลิศกว่าเสร็จแล้วขอ coriander ด้วยลาบหมูก็กินกระถั่วฝักยาวหนึ่งปอนด์แกงแกง lettuce gem นะคะปอนด์ยี่สิบอันนี้ผักเขียวผักใจ Easy ดีใจมากเลยเวลาได้ทำเมนูอะไรที่แบบใช้ของที่มีอยู่แล้วในตู้เย็นแล้วแบบมาใช้ให้มันหมดหมดไปทุกคน ในระหว่างช่วงที่กลับเดินกลับมาจากซูเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย พอนึกภาพออกอะว่าลาบที่มันมีเศษตับเล็กๆๆแซมอยู่มันคือยังไงแต่ว่า แต่นี่คือครัวขากขากค่ะแล้วนี่คือที่ลอนดอนเนาะก็ถ้าลองนึกดูว่าโอ้ถ้าเป็นเมนูลาบที่เขาขายที่เนี่ยเขาก็คงไม่ใส่เครื่องในหรอกแล้วก็แบบถ้าเป็นที่ไทยแล้วเป็นลาบที่ใส่เครื่องในมาก็จะต้องลำบากคนเขี่ยอีกนะคะ ก็คิดว่าก็ไม่ใส่จบๆไป feel feel นี้ มาจ้าได้เวลาเป็นแม่ค้าลาบกัน พริกป่น ขออนุญาตขยี้น้องหัวหอมแดง รบกวนช่วยสละชีพค่ะ อืม อืมข้าวคั่วติดง่ามฟันได้อยู่ เลิศเกิน มาค่ะพี่พี่ลาบหมู อืม หุยเผ็ดอยู่ ไม่รู้จะบรรยายอะไร เพราะอร่อยมาก แล้วชีใบมิ้นท์คือเลิศสุดใส่ปุ๊บรสเหมือนลาบเลย ติดอย่างเดียวตรงข้าวคั่วเลย เพราะว่าข้าวพิษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีกลิ่นทุกคน แต่ว่านอกนั้นก็คือแบบมงมาก <sighs> อยากให้ทุกคนทานด้วยกัน เพราะว่ามันแบบมันสุดๆอ่ะ ให้ทุกคนทานไปด้วยกัน อ้ามทุกคนพีชขออนุญาต that's it for today เลยละกันนะ เข้าใจว่า <laughs> จริงๆ แล้วอี challenge เนี้ยมันควรจะแบบได้สักหนึ่งอาทิตย์คือ ห้า วันใช่ไหมห้า weekdays แต่ว่า เหนื่อย เจออีหมูกรอบไปคือใช้พลังงาน energy จาก สองพันยี่สิบห้า มาเรียบร้อยแล้วในการจัดการนางหมูกรอบสิ่งนั้นนะ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า สี่ วัน แล้วมันจะถือว่าฉันไม่จบ challenge ก็ก็ให้มันไม่จบบ้าง ก็คือให้มันไม่ perfect บ้างนะคะ เอาเป็นว่าคือเหนื่อยมากแล้ว แล้วก็จะส่งตัดไม่ทันไม่ใช่อะไรนะ ได้ไปหนุบหนิบประมาณเท่านี้ละกันทุกคนติดกัน สี่ วันก็ถือว่าเลิศอยู่ แล้วดูแต่ละเมนูคือเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเลยเด้อ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ e no delivery challenge ทำให้พี่รู้สึก joy มากกับการแบบทำอาหารแล้วได้ลองเมนูใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ยังไงกดติดตามกันเอาไว้ได้เนาะว่ามาดูกันว่าครัวขากขากของพีชจะมีเมนูอะไรมารังสรรค์ให้ทุกคนได้ดูได้ลุ้นไปด้วยกันอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ขอตัวไปกินน้องลาบที่ไม่ใส่ตับให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye ชอบเมนูไหนปกติใครสั่งอะไรในร้านอาหารตามสั่งอะไรยังไงก็พิมพ์บอกกันด้านล่างได้นะจ๊ะ สตีเวน
It's like that Thai thing that you wet people with water.
พี ระ
You know the Thai thing that you wet people.
เย้ น้ำมนต์เหรอ น้ำ
<laughs>
เซจ้าจ้าจ้า